สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรถบ้านที่ผมใช้เวลากับมันมาปีหนึ่งนะฮะในการกินนอนอยู่ เรียกว่าทั้งออกกองเดินทางท่องเที่ยว ใช้เป็นออฟฟิศประจำวันวันธรรมดาด้วย หลายๆคำถามที่ถามเข้ามาทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาเท่าไหร่ ไฟจะใช้ยังไงมีเปิดแอร์ได้ไหมหรือว่าต้องห้องน้ำเป็นยังไงอะไรต่างๆ เราจะมารีวิวให้หมดเลยวันนี้ เริ่มจากปกติถ้าดูภายนอกคันนี้จะเห็นว่ามันเป็น Toyota Revo เอามาดัดแปลงนะคะใส่ตู้เข้ามาให้มันเป็นเหมือนรถบ้านนะครับ ผมบอกเลยว่าฟังก์ชันคันนี้ modify ออกไปเยอะมาก ลองมาดูจากภายนอกก่อนว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง อย่างตรงเนี้ย ก็จะมีกันสาดที่กางออกมา เวลาแบบว่ากันดกกันแดดเวลาออกไปแคมปิ้งอยู่ด้านบนนะครับผม อันนี้เกี่ยวสามารถโปรเจคเตอร์มาถ่ายได้ อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำ ระบบน้ำสามารถที่จะต่อน้ำออกมาใช้ข้างนอกได้ ต่อน้ำเข้าไปเสียบคาไว้ แล้วก็ใช้ระบบน้ำภายในรถได้นะครับ เวลาเราเติมน้ำเข้าถังน้ำเราก็จะเติมน้ำตรงนี้ ซึ่งอันนี้จะมีน้ำดีทั้งหมด 60 ลิตร แล้วก็มีถังน้ำเสียเก็บได้ประมาณ 80 ลิตรนะครับผม ประตูอันนี้ไฟด้านบนสำหรับเปิดในตอนคืนนะครับผม แล้วก็มีปลั๊ก 220 โวลต์ออกมาข้างนอกด้วย มาดูด้านหลังดีกว่า อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมเอามาต่อเสริมเองจะเป็นกล่องแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผมตัวนี้ประมาณ 8 กิโลวัตต์ เอาปลั๊กเนี่ยจากในรถเนี่ยเอามาเสียบชาร์จตรงนี้ได้เวลาใช้ไฟบันไดสำหรับปีนขึ้นไปบน rack หลังคา สามารถขึ้นไปนั่งเล่นนั่งชมวิว ตรงนี้จะเป็นถังสุขภัณฑ์นะครับเขาเรียกว่า black tank ก็คือเอาจากตรงนี้แล้วก็เอาไปทิ้งตามปั๊มน้ำมันนะครับดันขึ้นนะฮะแล้วดึงออกมาอ่ะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่นะ
พี่ดันคอนี่ออกมา
ฟ้าฉีดน้ำเข้าไปนะ จนมิดหนึ่งทีสักรอบนึงแล้วเขย่าเขย่าแล้วก็เทออก เดี๋ยวคราวนี้ขึ้นมาดูบนรถกันดีกว่านะครับผมว่าบนรถเราจะมีอะไรบ้าง เปิดบันไดขึ้นมา ถ้าเข้ามาเนี่ยอย่างแรกเลยจะมีตู้เสื้อผ้าจะมีตู้ทั้งหมด3ใบ ถามว่าถ้าการเก็บเสื้อผ้าก็เรียกว่าเพียงพอสำหรับอารมณ์ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะได้สบายๆตรงนี้มีไมโครเวฟนะครับผมซึ่งสามารถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร ส่วนฝั่งด้านนี้จะมีซิงค์น้ำสามารถล้างจานล้างหน้าล้างมืออะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกช้อนส้อมมีดอะไรต่างๆ มีแปรงมีเครื่องโกนหนวดคือสามารถทำธุระส่วนตัวได้คราวนี้เข้ามาข้างในครับผมมาดูตรงฝั่งนี้จะเป็นขนมอาหารอะไรเงี้ยมาติดเราก็หาพวกนี้มาติดเองซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เรา decorate ขึ้นมาเองนะครับตรงนี้เราจะเป็น wall station สำหรับชาร์จอุปกรณ์แบตเตอรี่ดังนั้นเวลาเราออกกองเวทีเวลาเราชาร์จเราก็กลับขึ้นมาชาร์จบนนี้ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นแบบ control ต่างๆระบบไฟทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากเพราะว่าเอาไปใช้ทุกทริปก็คือพวกหม้อลมร้อน แล้วก็จะมีอุปกรณ์จิปาถะผมพยายามจำลองทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนของใช้ภายในบ้านจริงๆที่เวลาเราออกไปใช้ชีวิตอยู่ได้นะฮะแล้วก็ด้านบนนี้จะมีพวกหมอนผ้าห่มสำรองอยู่ด้านนี้อีกเรียกว่าฝั่งเนี้ยชั้นเนี่ยเราก็เก็บอุปกรณ์สำรองไว้ให้ครบนะครับด้านขวาก็จะมีพวกอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์ด้านล่างนี้ก็จะมีลำโพงอันใหญ่ๆบางทีเราก็เอามาร้องคาราโอเกะเล่นกัน
ฉันทำผิดไป
อย่างนั้นในรถก็จะมีพวกกระดาษเช็ดชู่เป็นของจิปาถะที่เอาไว้แบบเป็นของใช้ฟุ่มเฟือยที่ต้องใช้แล้วหมดไปกระดาษต่างๆน้ำเปล่าจะมีน้ำตุนเลยเวลาเขาแถมมาตามปั๊มอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้ำเปล่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากห้ามขาดเลยนะครับเวลาเดินทางอันนี้ผมเอาไว้สำหรับเก็บผักอาหารสดจะเก็บอยู่ในนี้ส่วนพวกน้ำดื่มผมก็จะมาเก็บในตู้เล็กนี้อันนี้จะเป็นตู้สำหรับหม้อชามรามไหต่างๆอุปกรณ์ทำครัวจะอยู่ในนี้ส่วนหนึ่งอันนี้นะครับมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งด้วยก็คือเป็นอุปกรณ์ล้อเดียวที่ผมจะติดไปไหนทุกที่ข้อดีก็คือสามารถที่จะเอาไปขี่เล่นเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดได้ด้วยหรือเวลาจะต้องซื้อของเป็นยานพาหนะอันเล็กๆอันหนึ่งด้านบนอย่างที่คุณเห็นก็เป็นเตียงซึ่งเตียงอันเนี้ยจริงแล้วสามารถนอนได้สักประมาณ2คนแต่ว่าข้างในมันจะเตี้ยหน่อยจะมีซันรูฟอยู่ด้านบนด้วยสามารถเปิดให้แสงลอดเข้ามาหรือว่าเปิดจะโผล่ไปข้างนอกก็ได้นอนดูดาวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะซึ่งตรงนี้สามารถปรับนอนได้อีก1คนสบายๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับออกมาให้ดูก็คือมันจะเลื่อนออกมา พอเลื่อนออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ปรับโต๊ะนี้ลงมา แค่นี้เองแล้วเราก็จะมีเบาะตรงนี้2ข้างผ้าปูมันก็สามารถนอนได้คนหนึ่งซึ่งส่วนมากผมก็จะนอนตรงนี้แหละมันก็สบายดี
พี่บีมคะ เตรียมตัวครับผม
นอนสบายอ่ะ ดังนั้นการจะเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนที่นั่งให้กลายมาเป็นที่นอนมันก็ง่ายๆค่อนข้างสบายนะครับผมหน้าต่างนี่สามารถเปิดได้นี่คือสิ่งที่อยากจะให้เห็นก็คือห้องน้ำบางคนบอกโอ้ห้องน้ำเล็กมากเอาจริงใช้มาปีแล้วนะผมแฟนทีมงานกองถ่ายก็คือใช้ห้องน้ำเนี่ยมาตลอด1ปีก็คือรู้สึกว่าใช้ได้แบบทั่วไปเลยจริงจังมีห้องน้ำที่สามารถจะขับถ่ายได้ 3-4 วันแล้วก็ผมก็จะเอาไว้ติดตู้ต่างๆเพื่อมาเก็บพวกสบู่ยาสระผมทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างเก็บอยู่ในนี้ได้นะครับถ้าเกิดมองมาตรงนี้อันนี้คือผมดัดแปลงเองก็ผมก็ซื้อถังมาด้วยอีก20 ลิตรก็มาต่อฝักบัวขึ้นอีกอันนึงแปลว่าถังเดิม60 ลิตรเนี่ยอาจจะน้อยเกินไปผมก็มาเพิ่มอีก20 ลิตรเป็น80 ลิตรดังนั้นเวลาอาบน้ำผมก็สามารถที่จะอาบจากระบบแคมเปอร์เนี่ยตรงนี้ออกมาได้พอตรงนี้หมดปุ๊บค่อยไปใช้ระบบน้ำของรถนะครับก็คือจะ save เอาไว้ไป2ระบบด้านบนก็จะมีพัดลมดูดอากาศน้ำสามารถจะใช้ได้ถ้า1คนเนี่ยผมอาจจะอยู่ได้มาสัก 3-4 วันแต่ถ้า2คนอาจจะได้สัก 1-2 คืนแล้วก็ต้องเติมน้ำเข้ามาต้องไปหาแหล่งน้ำภายนอกแอร์เนี่ยจะมี2ระบบในรถนะครับ1ก็คือเป็นแอร์ที่เปิดโดยใช้แบตเตอรี่ลิเธียม2ก็คือเป็นแอร์ของรถนะคือเวลาสตาร์ทเครื่องรถเนี่ยเราก็ใช้แอร์ตรงนี้ด้านหลังเมื่อกี้คุณเห็นไปแล้วมีแบตเตอรี่ที่ไปเสียบลูกนึงแต่อันนี้สำคัญก็คือผมติดแบตเตอรี่ด้านล่างนี้ก้อนละ8กิโลวัตต์อีก2ก้อนมี3ก้อนทั้งหมดด้วยกันซึ่งดังนั้นเนี่ยความสามารถในการที่จะใช้ไฟของมันถ้าเปิดแอร์นอน เฉพาะกลางคืนได้ประมาณ3คืนนะครับที่เหลือตู้เย็นทีวีใช้เป็นปกติแอร์ไดเป่าผมเอาหงหาทำเครื่องไฟฟ้าแต่ถ้าใช้แบบเต็มๆเปิดกลางวันด้วยอาจจะใช้ได้ประมาณสัก2วัน2คืนแต่ถ้าออกสัก3คืนเนี่ยอาจจะต้องเปิดแอร์เฉพาะแค่ตอนกลางคืนคันนี้ถ้าเกิดไปแบบสบายๆก็เดินทางได้สัก4คนใครไปดู vlog จะเห็นว่าเราเคยออกกองกันไปแบบ4คนกินนอนใช้ชีวิตกันอยู่ในรถนี้เป็น10วันเลยส่วนตัวผมอะวันธรรมดาก็คือใช้เป็นออฟฟิศในการนั่งทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนนี้ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจะออกไปต่างจังหวัดออกกองก็คือใช้คันนี้ออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าใช้มากกว่ารถธรรมดาไปแล้วนะครับ คันนี้สามารถจะขึ้นเขาลงห้วยได้ขนาดไหน จริงๆแล้วนึกภาพกระบะเรโวคือกำลังสมรรถภาพในการเดินทางทั่วทุกทิศได้อยู่แล้ว ข้อจำกัดคือมันเป็น two wheel นะครับ ขับ 2 มันไม่ใช่ขับ 4 แปลว่าทุกที่ที่รถขับ 2 ไปถึงขึ้นเขาลงห้วยไม่ว่าจะชันขนาดไหน ถ้ารถขับ 2 ทั่วไปไปถึงคันนี้ไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ที่นี่มันเป็นรถขับ 4 ก็ติดเหมือนกัน ดังนั้นก็แปลว่ามันไม่สามารถจะเข้าไปในป่าแบบออฟโรดได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าขับไปในถนนทั่วทุกไปกำลังรถคันนี้ก็สามารถไปได้ทุกที่ ราคาอันนี้ต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยในการทำนะครับ อย่างเช่นคันนี้เนี่ยถ้าซื้อจากโรงงานมาเลย เฉพาะตัวรถกับตู้เนี่ยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางส่วนเนี่ยจะประมาณ1.8 ล้านบวกลบนะครับผม แต่ต้องบอกว่าซื้อจากโรงงานมาเลยเนี่ยต้องเอามาเติมระบบอีกเยอะมากนะครับ หลายอย่างมากไอ้ตกแต่ง decorate ที่คุณเห็นทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมาจากโรงงานส่วนหนึ่งแต่นอกนั้นเนี่ยเอามาทำเองในช่วงระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ rack เอยระบบไฟเอยหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ระบบไฟเนี่ยเอาราคาปัจจุบันเท่าที่ผมรู้นะ ผมทำมาเป็นปีแล้วก็เราประมาณ180,000 2ก้อนก็ประมาณสัก 350,000อะไรประมาณนี้ แล้วก็ก้อนด้านหลังเนี่ยที่เป็น8กิโลวัตต์อีกประมาณแสนต้นๆเหมือนกันเบ็ดเสร็จก็ประมาณสัก 4-5 แสนอันเฉพาะระบบแบตเตอรี่ลิเธียม แล้วก็พวก rack จะประมาณสัก 20,000 กว่าบาท ระบบเครื่องเสียงที่ทำใหม่ข้างในอีก ระบบมัลติมีเดียต่างๆ บวกลบอีกประมาณสัก 50,000 ถึง100,000ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเบ็ดเสร็จเฉลี่ยสิริโดยรวมคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ2ล้านกว่า แต่ถ้าใครเริ่มซื้อรถมาก่อนยังไม่ต้องทำแบบระบบแบตเตอรี่มันก็ได้ เพียงแต่ว่าระบบแบตเตอรี่สำคัญที่สุดเป็นหัวใจเลย เพราะว่าคุณเอารถบ้านไปถ้าเกิดคุณไม่สามารถจะเปิดแอร์ได้ไม่สามารถจะใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้มันก็ไม่มีประโยชน์นึกออกปะงั้นโดยมากต้องบอกว่าคอนเซปต์ก็คือพยายามทำให้มันเป็นรถบ้าน ไม่ใช่รถแคมเปอร์ความหมายคือมันจะเป็นอะไรที่เราสามารถที่ไปใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ เวลาไปออกกองต่างจังหวัดเข้าไปในที่รกร้างอะไรหลาย ๆ วัน เป็นหนึ่งในความฝันที่เราใฝ่ฝันมาตลอดในชีวิตเลยตั้งแต่วัยรุ่นว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีรถบ้านในเดินทางไปทุกที่ ความใฝ่ฝันผมอาจจะไม่ใช่รถสปอร์ตรถหรูบ้านหรูอาจจะเป็นรถบ้านนี่แหละที่จะทำให้มันเต็มที่แล้วอนาคตข้างหน้าหวังว่าจะเอาไว้ไปเดินทางในระดับ SAE ไปทั่วโลกใครอยากติดตามดูการเดินทางของเจ้ารถคันนี้ก็ไปดู vlog เก่าๆได้ หรือครั้งหน้าเราก็จะทำ vlog เกี่ยวกับการเดินทางรถคันนี้มาอีกยังไงติดตามช่อง Misterbeam นะครับผมแล้วก็เรื่องของการถ่าย video ต่างๆด้วยถ้าใครเพิ่งพบเจอเข้ามาเห็นสนใจการทำคลิป ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะเราไว้เจอกันครับผม